สวัสดีครับ ยุคใหม่แห่งการช้อปปิ้งนะครับ คุณซื้อของได้ถูกไม่ต้องรอไลฟ์สดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงคุณติดตามผมนะครับอันนี้คุณติดตามผมแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับ ดูให้จบนะครับ 1คุณต้องมีแอป Shopee เห็นแอป Shopee ไหมครับ ถ้าคุณไม่มีไปที่ Play Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Shopee นะครับ คุณดาวน์โหลด ผมดาวน์โหลดแล้ว ผมก็เลยเปิดแอป นะครับ อันนี้เสร็จปุ๊บ คุณดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ คุณเปิดแอปเรียบร้อยนะครับ คุณก็สมัคร แอปอะไรไปนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ 3-5 นาทีเสร็จนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ สมัครง่าย เสร็จปุ๊บ คุณจะได้รับลิงก์ นี่นะครับ ได้รับลิงก์สินค้าเห็นไหมครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างกระเป๋า Yonex Thailand นะครับ นะครับใส่แล็กเก็ตได้เหลือ12ใบสุดท้ายนะครับ ใบละ500 บาท ส่งฟรีด้วยนะครับ บางอย่างส่งฟรี บางอย่างส่งไม่ฟรีนะครับ แต่ค่าส่งถูกอยู่แล้วนะครับ แตะไปที่ลิงก์ที่ผมให้คำว่า Shopee นะครับ หรือท่านใดอยากจะอัปเดตของเร็วๆ กดลิงก์เข้ากลุ่ม LINE ของผมได้นะครับกด Shopee กดฟึบเข้าไป มันจะพาท่านไปสู่หน้าจอร้านค้าเลย เห็นไหมครับ เห็นว่าเป็นกระเป๋านี่ครับ นี่ Yonex ประเทศไทยนะครับ ของแท้นะครับ เสร็จปุ๊บ บิลใบละ500 บาทนะครับ ผมกดสั่งซื้อสินค้า นะครับ เหลือสีดำใบเดียวผมไม่ได้โกหก เห็นไหมครับ มีคลังสินค้าเขาจะบอกเหลือ12ใบ ผมกดสั่งซื้อ นะครับ เวลาท่านเข้ามาในหน้าสั่งซื้อเนี่ย ถ้าท่านเป็นลูกค้าใหม่ ที่อยู่สำหรับการจัดส่งบรรทัดแรก ท่านไปกรอกให้เรียบร้อย ใส่เบอร์โทร ใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อย เขาจะได้ไปส่งนะครับ ถัดมาเขาจะ confirm สินค้า ผมสั่งกี่ชิ้น ราคาเท่าไหร่ 2 ค่าขนส่งเห็นไหมครับ ขนส่งฟรี0 บาท เห็นไหมครับ จะได้รับของเมื่อไหร่ เขาประมาณไว้ให้นะครับ ประมาณวันไว้ให้ เพราะเขาส่งแบบธรรมดา ให้คุณไปกด แล้วคุณเลือก รับสะดวก คุณสะดวกรับเวลาไหนครับ ทุกเวลาไหม หรือว่าเสาร์อาทิตย์ ลูกค้าใหม่ ไปเลือกเวลาตรงนั้นนะครับ 2 โค้ดส่วนลดเขายังไม่มีโค้ดนะครับ 3 อันนี้คือตัว S เห็นไหมครับ ใช้ทั้งหมด 29 Shopee Coin ถ้าผมเอา coin มาใช้ ผมจะได้ลดไปอีก 90 กว่าบาท ถามว่า coin มันมาจากไหน coin มันมาจากการซื้อซ้ำๆ ซื้อซ้ำๆนะครับ คุณซื้อซ้ำๆเนี่ย เขาจะ kickback กลับมาให้คุณ แสดงว่าอะไร แสดงว่า คุณโชคดีมากแล้ว ถ้าคุณเข้ามา สู่ Shopee แล้วมารู้จักผมเนี่ย แล้วคุณมีการสั่งซื้อในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย เห็นไหมครับ คุณจะซื้อครั้งต่อไปได้ถูกลงกว่าเดิมอีกนะครับ สุดๆนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ซื้อของ ผมซื้อของหลักหมื่น 20,000นี่ผมซื้อทางนี้กันหมดนะครับ ยุคนี้ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ถูกใจคืนสินค้าได้ ของไม่ดีคืนได้นะครับ เสร็จปุ๊บวิธีการชำระเงิน อันนี้ผมไปตั้งแบบบัตรเครดิตไว้ ชำระเก็บปลายทางก็ได้นะครับ จะชำระโอนชำระอะไรก็ได้เอาที่เราสะดวก หรือบางทีร้านค้าเนี่ย เขาอาจจะไม่ยอมให้เก็บปลายทาง เราก็ชำระ ผ่านตัดบัตรก็ได้ หรือผ่านโมบายแบงกิ้งก็ได้ แต่อันนี้เขาให้ปลายทาง เราก็ติ๊กปลายทางก็ได้ ปลายทางก็คือ เขามาส่งเราก็ชำระหน้าบ้านเลย คุณไม่ต้องไปกังวล เห็นไหมครับ พอเราซื้อ500เห็นไหม แปลว่าผมรอจ่ายหน้าบ้าน500 คอยที่คุณจะได้รับ คุณได้รับคอย5บาท ถ้าแบบครั้งต่อไปเนี่ย คุณไปซื้ออะไรก็ได้ แล้วคุณเลือกใช้คอยเนี่ย มันจะลดไป5บาท ถ้ากับใบนี้จริงๆอ่ะ495บาทนะครับ สุดยอดไหมครับ สุดยอดไหมครับ ใครที่ซื้อไม่เป็นแล้วไม่เป็นมาถามผม อันนี้แบบละเอียดเลยนะครับ ละเอียดเลยนะครับ พอกดสั่งซื้อปุ๊บ ระบบมันก็จะไปแจ้งทางนู้นเลยว่าให้แพ็คของส่งนายคนนี้นะ แพ็คของส่งเนี่ย ส่งผมนะ อะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ นี่ครับ เรียบร้อย อันนี้ผมยกตัวอย่าง โหแบบ สุดจริงครับ สุดจริง คือชีวิตเราเนี่ย เราจะไปรอเวลา1ชั่วโมง2ชั่วโมงไปดูใครไลฟ์สด หรือว่าจะรอเวลาอะไรเงี้ย คือผมว่าเอาเวลาทำอื่นดีกว่า ผมก็เคยอย่างนั้นมาครับ แต่ตอนนี้นะครับ มันเป็นมิติใหม่ของการซื้อนะครับ คุณได้ของถูกของดี แล้วแถมซื้อครั้งต่อไปก็ได้ลด เดี๋ยวครั้งหน้าพี่ซื้ออย่างอื่นก็ได้ลด ครั้งต่อไปก็ซื้ออื่นก็ได้ลด ได้ลด หรือ เหมือนผมเนี่ย ผมเก็บไปถึง 93 บาท ยังไม่ต้องลดครั้งต่อไปก็ได้ เก็บหอมรอมริบไว้ เก็บไว้ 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 จนเป็นเงินก้อนแล้วลดทีเดียว เท่ากับคุณแทบจะซื้อของสิ่งนั้นฟรีเลยนะ อะไรอย่างนั้นไปเลย นี่คือยุคใหม่นะครับ ขอบพระคุณครับ ดูคลิปนี้ให้จบ ดูคลิปนี้จบ ผมฝาก Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งของผมด้วยนะ โอเค เป็นประโยชน์มากนะครับ สวัสดีครับ